เป็นที่แน่นอนแล้ว มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปี ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ซบแอสตันวิลล่า ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก่อนปิดตลาดนักเตะฤดูหนาว ด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาด หลังจากตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของเขา ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าได้บรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวแรชฟอร์ดแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล โดยแอสตันวิลล่าจะรับผิดชอบค่าเหนื่อย พร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ ซึ่งหากใช้ออปชั่นนี้แรชฟอร์ดจะได้รับสัญญาในถิ่นวิลล่าพาร์คถึง 3 ปีครึ่ง การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แรชฟอร์ดมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ และไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม ทำให้สโมสรตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกไป เพื่อหาโอกาสลงสนามที่มากขึ้น สำหรับแอสตันวิลล่า การเสริมแรชฟอร์ดเข้ามาถือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้เกมรุกของอุไนเอเมรีที่กำลังพาทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปในฤดูกาลนี้ แล้วแฟนบอลล่ะ คิดว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแรชฟอร์ดหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย